สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองชื่อว่า ขวดแก้วเล่นกล โอเค ทีนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ อุปกรณ์ขวดแก้วเปล่า ขวดแก้วเปล่า หนึ่งใบ น้ำเปล่าหนึ่งขวด เหรียญ หนึ่งเหรียญ เหรียญอะไรก็ได้ การทดลองวางเหรียญเอาไว้บนโต๊ะ จากนั้นนำขวดแก้วเปล่ามาวางแทนบน เหรียญ มองดูจะเห็นอยู่ใต้ก้นแก้วทีนี้ลองเทน้ำลง ไปใน ขวดแก้วแล้วปิดฝาคราวนี้ลอง มาดูกันอีกครั้งสิว่าจะเห็นเหรียญบ้างไหม มาวาง เอ๊ะให้หมดเลยเหรอ
ว้า วเป็นไง
เอมตี้เลย เฮ้ย ไหนอะแต่ว่าทำไมมันไม่ดูเบลอเบอเลย กันเล่หมุน
เห็นเหรียญหรือยัง
หมุน
ไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นนะแต่ว่าหนูเห็น
หายไปไหนอ่ะ
มือหมามีอยู่ใกล้ๆหนูแต่ว่ามันเบลอมากๆเหมือนกับขนมปังปิ้งแซนด์วิชหมูหยองเลยอะ
แล้วหนูเห็นเหรียญไหมคะ
เฮ้ยไม่เห็นเลยอะ เหรียญหายไป เฮ้ยไม่เห็นนะเหรียญหายไปแล้ว ผลที่ได้เด็กๆหาเหรียญไม่เจอใช่ไหม เหรียญล่องหนหายไปไหน มีใครรู้บ้างหรือเป็นขวดแก้วแสนกลนี้สาเหตุเพราะตอนที่ ขวดว่างเปล่าแสงจะกระทบโดนเหรียญและจะ สะท้อนเข้าสู่ ในตาของเรา ทำให้เรามองเห็นเหรียญแต่พอเราเติมน้ำลงไปในขวดแสงที่กระทบ โดนก้นขวดจะสะท้อน ก็จะสะท้อนกลับลงไป ที่ก้นแก้วอีกไม่ได้สะท้อนเข้าตาเราเพราะน้ำเป็น ตัวแปรเราเรียกสาเหตุนี้ว่าการสะท้อนกลับ
โอเค
bye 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 ใช้อะไรปิดยังไม่รู้ นี่มันเบอร์ bye bye หนูจะลองเอาเหรียญใส่ลงไปในน้ำจะเห็นไหมเป็น เพราะว่าใต้นี้มีเหรียญโอเควางไว้อยู่นะ เฮ้ยหายไปตัวนี้ไม่ เห็น ไม่เห็น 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 บังไปไหมแม่
โอเคอ่ะ
โอเคทีนี้ก็ลองใส่เหรียญ
เห็นไหม
เห็น
เห็นอะทำไมถึงเห็นอะ
มันเป็นเพราะว่ามัน อยู่บนอันนี้มันก็เลยเห็นแต่ถ้าอยู่ใต้เป็นเพราะว่าสติกเกอร์สีขาวอันนี้มันไปบังเอาอะ ไปบังเอาก็เลยไม่เห็นอะ
มัวละ
ไอ้
ไม่ได้อ่านอันนี้เลย
ก็ลืมอะ
ลืมบายบาย
บ๊ายบาย